ນີ້ທຸກຄົນ สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยเนาะมื้อนี้พวกเราก็มีเป็นมื้อหนึงที่ว่าพวกเราอยู่ที่ด่านห้วยโกนเป็นด่าน
ด่าน เฮ้ย ด่านน้ำเงิน
น้ำเงิน แต่ว่าเป็นด่านนี้ยังเป็นด่านของลาวอยู่เด้อแล้วก็
แม่น
ไปทางหน้าพุ่นก็สิเป็นด่านของไทยซึ่งเป็นด่านห้วยโกนนี่ก็เป็นเส้นทางทางไปเนาะแล้วทางนี้เราก็ได้รีไทยเพิ่นนิดนึง
แม่น ตอนนี้เรามา
<laughs> แต่เพิ่นก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราขออนุญาตเพิ่นมาแล้วเนาะเพราะว่าเราก็มายืนอยู่แต่บริเวณนี้แหละ
แม่น ทางนั้นจะเป็นไทยแล้วแม่นบ่
แต่ คิดว่าน่าจะเป็นไทยไปละอันนี้เป็นเมืองเงินเป็นด่านห้วยโกนเนาะ
อันนี้อยู่เมืองเงิน อยู่เมืองเงิน แขวงไชยบุรีเด้อทุกคน แม่น
แต่ทางนั้นก็สิเป็นด่านเป็นตมเขาเจ้า
แม่น
เขาผ่านมาเด้ออันนี้เขาเขตมาคิดว่าน่าจะผ่านดินแดนไทยมาละเด้
อืม
หรือว่าเขตนี้อาจจะเป็นดินลาวอยู่เนาะแต่ว่าบริเวณทางหน้าพุ่นสิเป็นดินไทยเนาะเพราะว่าอีกประมาณกิโลนึงพุ่นละ
พู้นไทย จะค่อยฮอดไทย
จังฮอดไทยแต่ว่ามื้อนี้ก็ดีใจเนาะที่ได้มาฮอดประมาณนี้
ฮอดหน้าด่าน
คิดว่านี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ว่าใกล้สิถึงความฝันเฮาละโควิดหมดแล้วเฮาก็สามารถออกไปได้เนาะ
แม่น
เฮ้ยแต่ว่าเฮาก็สิได้กลับไปได้ทุกคนเด้อเพราะว่าเฮาอยู่ได้บ่ดนเนาะ
เราขออนุญาตเพิ่นหน่อยเดียว
อันนี้เราขออนุญาตเพิ่นหน่อยนึงเขามาถ่ายรูปเขามาถ่ายนี่หน่อยนึงแล้วเฮาก็สิออกไปละ
แม่น
ไป
ไป เสื้อหน่อย
นี่อันนี้เป็นด่านตมของเขาเจ้าทุกคนเขาออกมาละเขาข้ามมาฝั่งนี้ สบายดีท่านผู้ชมอีกรอบนึงเนาะตอนนี้พวกเราอยู่ที่ด่านสายน้ำเงินหรือว่าด่านน้ำเงินซึ่งอยู่ใกล้กับบริเวณด่านของฝั่งไทยก็คือด่านห้วยโกนนั่นเองเนาะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าพวกเราออกจากด่านมาพวกเรามาดินที่บ้านน้ำเงินแล้วก็กับสภาพบรรยากาศที่ตอนครึ้มๆแนวนี้เราก็สิมาถ่ายบรรยากาศตอนขี่รถไปหงสาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะว่าจากด่านห้วยโกนหรือว่าสายน้ำด่านน้ำเงินของลาวนี่ไปหาเมืองหงสาสิเป็นจั่งใดแน่เพราะว่าในเส้นทางตัวนี้เนาะเป็นเส้นทางที่ว่าได้รับจากโครงการของคนไทย 100% เลยเนาะเป็นเส้นทางที่เป็นของคนไทยเป็นคนสร้างให้เนาะเนื่องจากว่าของคนไทยบริษัทของคนไทยซึ่งเป็นบริษัทของที่เมืองหงสาเนาะที่เฮ็ดเกี่ยวกับโรงงานไฟฟ้าของเมืองหงสานั่นเองแล้วเขาเจ้าก็ได้มาสร้างเส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมาการไปมาหาสู่ของลาวแล้วก็ไทยนำกันซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเนาะแล้วตอนนี้เราก็สิมารีวิวมาถ่ายเส้นทางให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าสิมีความสวยสดงดงามเพียงใดในตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำเงินเนาะซึ่งจุดบริเวณนี้เป็นจุดที่ว่าข้อยแล้วก็พ่อแม่ของข้อยเคยมาขายเครื่องในสมัยก่อนเนาะเพราะว่าข้อยในสมัยก่อนก็อยู่ที่บ้าน บ้านขอนเนาะ หรือว่าบ้านไม่มี แล้วก็สมัยนั้นก็ได้พากันเอาเครื่องเอาของมาขายในเส้นทางนี้ เพราะว่าเป็นเส้นทางผ่านที่จะผ่านไปสู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะ หรือว่าคนที่ลาวไปไทย แล้วก็คนไทยที่ไทยมาหาลาวก็สิผ่านในบริเวณนี้ ก็สิเฮ็ดให้ผู้คนเข้ามาขายเครื่องเป็นจำนวนหลวงหลายเลยแหละ ในช่วงนี้ แต่ว่าช่วงนี้นี่สถานการณ์โควิดก็บ่สามารถ บ่มีคนมาค่อยขาย บ่ค่อยผ่านมาเนาะ เพราะว่าด่านก็ค่อนข้างว่าเงียบเหงา บ่มีผู้คนมาเลย ในช่วงนี้นี่ แต่ว่าสภาพเส้นทางก็ค่อนข้างว่าดีเลยแหละเนาะ ในสมัยก่อนเส้นทางเมืองเงินก็ค่อนข้างว่าเป็นทางดินแดง แต่ว่ามาถึงปัจจุบันก็เป็นทางที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นทางปูยางไปจนสุดเลยเนาะ ก็เฮ็ดให้มีการสัญจรสะดวกสบายเลย ก็อยู่ใกล้กับฝั่งไทยก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็เฮ็ดให้สภาพเส้นทางหรือว่าใกล้ๆบ้านเมืองก็สิดีขึ้นไปนำเนาะ ซึ่งในตอนนี้เราได้ข้ามขัวเข้าไปเนาะ อยู่บริเวณเบื้องซ้ายมือก็เป็นบริเวณที่เราจะต้องขึ้นไปเมืองเงินเนาะ หรือว่าเข้าไปในตัวเมืองนั่นเอง แต่ว่าเป้าหมายของเราบ่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะ เราก็ได้เดินทางออกไปสู่ต่อหน้า สิไปซื่อๆเนาะ เป็นทางที่ว่าไปหาเมืองหงสา ซึ่งมีระยะทางประมาณ 30 กว่าหลัก ประมาณ 32 หลักนี่แหละเนาะ ก็สิเข้าเป็นถนนนี้แล้ว ทุกคนก็สิสังเกตเห็นว่าถนนก็เป็นถนนยางเรียบ ค่อนข้างว่าสวยงามเลยแหละทุกคนเอ้ย อยากให้ทุกๆคนเข้ามาเที่ยวมาชมมาขี่รถกินลมชมวิวนำกันเนาะ บรรยากาศมันสิส่ำใด แต่สำหรับข้อย ข้อยคิดว่าการขี่รถมากับเส้นทางนี้ค่อนข้างว่าม่วน แต่ว่าคันสิให้ข้อยไปเป็นผู้โดยสาร หรือว่าเป็นคนซ้อนรถก็รู้สึกว่าทะแม่งทะแม่งนะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนมักขับรถ แล้วก็มักเกี่ยวกับแบบนี้ คันเส้นทางที่ว่ามันดีๆแบบนี้ไปเลยนี่ ขี่รถเพลิน เพลิน เพลินแฮง การขี่รถกินลมชมวิว แล้วก็การพบปะหมู่บ้านในบริเวณอ้อมข้างนี่ก็เฮ็ดให้มีเสน่ห์ แล้วก็มีความน่าดึงดูดใจ เฮ็ดให้เฮาอยากมาเที่ยวมาชมเนาะ เบิ่งจากสภาพฟ้ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าอีกบ่โดนก็ฝนก็สิตกๆมาละ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ยามแบบนี้ก็มีฝนตกมาก็เฮ็ดให้อากาศบริเวณนี้ก็ค่อนข้างว่าหนาวพอสมควรเลยแหละ ในตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองหงสาเนาะทุกคนเนาะ ไปก็ค่อนข้างว่าใช้เวลาก็สิตกอยู่ประมาณ 30 หา 40 นาทีนี่แหละ ก็บ่โดนหลายเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าจากสภาพเส้นทางแบบนี้แล้วก็เฮ็ดให้การไปมาหาสู่กันง่ายขึ้น แล้วก็ในสมัยก่อนเนาะ การมาเมืองเงินนี่ บางทีใช้เวลาถึง 3 หา 4 ชั่วโมง หรือว่า 5 ชั่วโมงก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าในช่วงนั้นสภาพเส้นทางยังบ่ดีเทื่อเนาะ เทียบกับตอนนี้บ่ติดเลย ในส่วนข้างหน้านี่ก็สิเป็นคิวรถเนาะทุกคนเนาะ เป็นคิวรถของ น่าจะเป็นของเมืองเงินเนาะ เฮาก็บ่ฮู้เทื่อ แต่ว่าเฮาขี่รถอีกบ่โดน เฮาก็สิมาเจอกับ ແບບນີ້ເນາະ ເປັນໂຄ້ງທີ່ແບບມີຄວາມສວຍງາມເລີຍແຫຼະ. ທາງຂວາມືກໍທຸກຄົນກໍຊິເຫັນວ່າ ເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ມີແບບກັນຊົນ ບໍ່ໃຫ້ຜູ້ຄົນເຂົ້າໄປຕົກໜ້າຜາເນາະ. ກໍຊິເຫັນວ່າມີຄວາມສະດວກສະບາຍຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກະເສັ້ນທາງກໍບໍ່ເປ່ເພເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຕາມທີ່ເຮົາເຫັນນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເຮົາກະ ມື້ນີ້ເປັນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດຈັກເດີທຸกคนเด้อ ເຮົາຂີ່ມານຳລົດຂອງເອື້ອຍຈ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາມີວຽກໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະຈັ່ງໃດກໍໄດ້ຜ່ານມາລະ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຖ່າຍໃຫ້ທຸกคนเบิ่งนำກັນຊະ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດແດ່. ຕາມທີ່ເຮົາມາໃນສະໄໝກ່ອນເນາະ ເສັ້ນທາງກໍເປັນທາງດິນແດງແດ່ ແລ້ວກະບໍລິເວນຕາຝັ່ງເບື້ອງຂວາມືນີ້ກໍຊິເປັນແບບວ່າ ເຮົາກໍຊິເຫັນແບ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ເວລາມາກໍພໍ່ແມ່ກໍຊິມັກພາຈອດເລາະເບິ່ງແບ້ ເຮົາກໍຊິມັກ ແລ້ວກໍໃຈແທ້ກໍຢາກເອົາແບ້ກັບໄປເຮືອນນຳແຫຼະເນາະ.
เสียงหน้าเติมได้ตายอำดอมเกออำเกอยอมเหมือนเรียงเรือนาง จูสางอารมณ์กลางโรมเพื่อน ยอกุญแล้วอมท่วมอมมาปากมองมอนยีเบลียโลยืมกน รมโบมนบาเบลียเรืออังบรีปากมองเหียมคองก็เบลียเสียงสโรหาเอียเจ้าเบลียหรือสา แหมบาเบลียเหมือนลาเกยอง ฝากเสียงเติมอยู่ทั่วยืมมอนอันก่อนกำห
ขี่รถมาอีกบ่ ດົນເນາະ ເຮົາก็ ຊິມາເຈີກັບ ບໍລິເວນ ທີ່ເປັນ ຂັ້ນໄດແກ້ວ ເນາະ ເປັນ
ูอีทั่วยืมแขวง
ພູທີ່ຂຶ້ນ ຊື່ກ່ຽวกับ
เมื่อแรงย่อยหำยังดี
ຂອງ ເສັ້ນທາງ ເມືອງ หงสาหาเมืองเงินນີ້ແຫຼະເນາະ. ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ວ່າພໍ່ແມ່ພາມາກໍຕ້ອງວ່າຄິດວ່າພູນີ້ຄ່ອນຂ້າງວ່າລຳບາກເລີຍແຫຼະ ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ມາหงสาหาเมืองเงิน ພູນີ້ກໍເປັນພູທີ່ສູງແລະກໍຊັນທີ່ສຸດ ທີ່ວ່າພວກເຮົາໄດ້ມາເຈີ ຕາມຄາດການໃນສະໄໝກ່ອນເນາະ ກໍເປັນເລື່ອງເລົ່າຂອງພໍ່ແມ່ປູ່ປ້າປູ່ອານ້າຍາຍເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເລົ່າສູ່ຟັງວ່າພູນີ້ກໍເປັນພູໜຶ່ງທີ່ວ່າໃນສະໄໝກ່ອນທີ່ເຂົາເຈົ້າມາລົບເສິກກໍບໍ່ສາມາດຂຶ້ນພູນີ້ໄດ້ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ກໍເອີ້ນວ່າຂັ້ນໄດແກ້ວເນາະ. ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າພູເອີ້ນເປັນຂັ້ນໄດຈັ່ງໃດ <laughs> ເຮົາກໍເອີ້ນຕາມພໍ່ແມ່ພາເວົ້າແຫຼະເນາະ ເຮົາໄດ້ຟັງມາ.
บรรยากาศมุมสูงเนาะที่ว่าพวกเราอยากถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งว่าสภาพเส้นทางมันมีความสวยงามปานใด และก็มีความสะดวกสบายปานใด เราเบิ่งไปนี่ก็สิเห็นเป็นต้นไม้ใบหญ้าเนาะอยู่บริเวณทางลุ่มแล้วก็บริเวณทางข้างทางเทิงนี่ก็เฮ็ดให้พวกเราขี่รถออกมาแล้วก็บ่เบื่อเนาะ บวกกับความค้อยความโค้งแบบนี้ก็เฮ็ดให้เรามีความตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกว่ามาเทื่อใดก็เป็นตาขี่รถมาเที่ยวมาชมนะทุกคน จั่งใดก็ฝากทุกๆคนเด้อแม่นไผที่ว่าพี่น้องชาวไทยเนาะที่ว่าอยากมาเที่ยวมาชมประเทศลาวก็ที่มาจากจังหวัดน่านก็อยากแนะนำให้ทุกคนขึ้นมาเที่ยวเมืองหงสาได้เด้อก็บ่ไกลจากด่านปานใดเนาะบ่ไกลจากด่านห้วยโก๋นปานใดคิดว่าน่าจะประมาณ30นาทีคันขี่รถจักรประมาณ30นาทีก็น่าจะฮอดแล้วเนาะ บ่กับสภาพเส้นทางแบบนี้ก็อยากให้ทุกๆคนเข้ามาเที่ยวมาชมนำกันเนาะก็การสัญจรก็บ่ได้ลำบากตามที่ทุกคนคิดไว้เนาะ หลังจากเส้นทางตัวนี้แล้วก็คันว่าผู้คนที่ว่าอยากไปหลวงพระบางก็เราก็ได้รีวิวเส้นทางให้ทุกคนเบิ่งแล้วเนาะว่าเป็นจั่งใดอยู่บริเวณทางหน้านี่ก็สิเป็นควันของภูไฟเนาะที่เราถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งแต่ว่าสภาพเส้นทางจากบ้านนาปุงหาเชียงแมนเนาะหรือว่าใกล้กับบริเวณหลวงพระบางเราก็ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันแล้วสภาพเส้นทางก็ค่อนข้างว่าดีเลยแหละบวกกับเส้นทางตัวนี้เฮ็ดให้การสัญจรการมาเที่ยวค่อนข้างว่าสะดวกสบายเลยแหละที่จริงก็อยากแนะนำทุกคนมาเที่ยวหงสาแน่เนาะบ่อยากให้เลยไปทางหลวงพระบางเทื่ออยากให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวเมืองหงสาแหน่ว่าเป็นจั่งใดแต่ว่าเราอยู่หงสานี่เราก็อยากเน้นอยากถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งว่าสภาพเส้นทางบ้านเมืองของเรานี่เป็นจั่งใดบ่อนจุดเที่ยวบ่อนจุดเป็นตาชมเป็นตาเที่ยวก็เราก็พยายามดึงให้ทุกคนได้มาเบิ่งเนาะมีแต่ว่าฝากทุกๆคนเบิ่งคลิปเราเรื่อยๆแล้วก็ไผที่มาเที่ยวก็อย่าลืมไปบ้านเวียงแก้วแล้วก็ย่างเข้าในตัวเมืองย่างชมเนาะแล้วก็บริเวณภูผาป่าไม้ก็ค่อนข้างว่าหลายเลยแหละแม่นไผอยากมาเที่ยวมาชมก็มาเที่ยวได้เนาะก็มีคนนำพาหรือว่าให้คนในพื้นที่พาไปไผอยากไปซ่อนปูซ่อนปลาก็มาเที่ยวได้เด้อซึ่งอยู่บริเวณเบื้องขวามือนี่พวกทุกคนก็สิเห็นเป็นห้องการเนาะเป็นห้องการจากโครงการหงสาพาวเวอร์นี่แหละเนาะเป็นห้องการที่ว่าคนที่เฮ็ดเวียกอยู่ห้องการเขาเจ้าก็สิมานี่แต่ว่าห้องการก็บ่ได้มีแต่จุดเดียวนี่เด้อทุกคนเด้อมีค่อนข้างว่าหลายจุดเลยแหละในโซนตัวนี้เราก็สิเข้าไปเส้นทางหาเมืองหงสาแล้วเนาะนี่หงสาพาวเวอร์เป็นบริษัทใหญ่เลยแหละที่ว่ามาเฮ็ดเป็นภูไฟอยู่นี่ซึ่งเราขี่รถมาอีกบ่โดนเนาะเราก็สิมาเจอกับบริเวณเป็นทุ่งนาเนาะเป็นทุ่งนาขนาดใหญ่เลยแหละและทุกคนก็สิเห็นเป็นสวนหมากโมเนาะอยู่ตอนหน้านี้เป็นสวนหมากโมที่ว่าเป็นคนจีนเขาเจ้ามาสัมปทานกับที่หงสานี้ ກະຊິມີແຕ່ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ເປັນໝາກໂມນີ້ກະເວລາມັນສຸກ ຫຼືວ່າໄດ້ທີ່ແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າກະມາຂົນອອກມາ ແລ້ວກະໃຫ້ອອກໄປສູ່ປະເທດຈີນນັ້ນເອງເນາະ. ທີ່ວ່າເຂົາມານີ້ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າເປັນຄົນມາລົງທຶນເດ້ ແລ້ວກະເຊົ່າພື້ນທີ່ຂອງເມືອງຫົງສານີ້ ເພື່ອເປັນພື້ນທີ່ຜະລິດສະບຽງອາຫານ ແລ້ວກະການເຮັດກະສິກຳເນາະ ເພື່ອໄປຈຳໜ່າຍສູ່ປະເທດຂອງເຂົາເຈົ້າ. ເພາະວ່າຂອງບ້ານຂອງເຈົ້າກໍອາດຈະບໍ່ມີພື້ນທີ່ພຽງພໍເນາະ. ທຸກຄົນກໍອາດຈະຊາບດີເນາະວ່າປະເທດຈີນເຂົາເຈົ້າເປັນປະເທດທີ່ມີຄວາມແອອັດຫຼາຍ ແລ້ວກະພື້ນທີ່ຊິເຮັດກະເສດແບບນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າຍາກລຳບາກ ຈຶ່ງໄດ້ໃຊ້ແບບນີ້. ມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ພວກເຮົາກະຢາກຂໍຕົວລາທຸກໆຄົນໄປກ່ອນເນາະ. ມີແຕ່ວ່າໃຜທີ່ມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງໂຕ່ຍໂຍ່ຍສອງລໍ້ທ່ຽວລາວແດ່ເດີ. ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ມາໃຫ້ຄຳຄິດເຫັນ ແລ້ວກະໃຫ້ຄຳຕິຊົມຂອງຊ່ອງເຮົາເນາະ. ມີແຕ່ວ່າເຮົາຊິພະຍາຍາມໄປປັບປຸງແກ້ໄຂຊ່ອງເຮົາໃຫ້ມັນດີຂຶ້ນເລື້ອຍໆ ແລ້ວກະຊິນຳສະເໜີວິວການທ່ອງທ່ຽວຂອງປະເທດລາວໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ທຸກຄົນເຂົ້າມາເບິ່ງຈົນຈົບເນາະ.
ອັນຕະແນມກົນໂລກເໝືອນຕາຍ. ຮະລໍເຕີມຈີຄຣໍສະລາຍຈີກາຍດີແລ້ວແຮມແກ້ວກຸນກຣາ ສັນຍາອາກີຫາກແມ່ນ ສຽງແຄນໂອຈີຄຣໍເກິນ.